สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็มาขับ เจ้าเกรดเดอร์ Cat หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ครับ คันป่ารงคันป่ารง กับงานปรับเกรดถนนดินครับ ความกว้างห้าเมตร นี่ครับ ก็ยาวหกร้อยห้าสิบเมตร งานปรับเกรดถนนดิน หรั่งเกรเดอร์ก็ไม่มีที่ติดกระจกครับ ก็ ขอโทษขออภัย FC ที่คอมเมนต์มาให้ขับรถเกรดทำงานให้ดูหน่อย บอกว่าขับรถเกรดทำงานให้ดูหน่อยครับ วันนี้มาขับเจ้า หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ก็ตรงนี้ความกว้างไม่ได้ครับ ก็แบะลงหน่อยครับ แมคโครมาเกลี่ยไว้ครับความกว้างไม่ได้หรั่งเกรเดอร์ก็แบะ ให้ความกว้างได้หน่อยครับ ความกว้างห้าเมตรครับ ข้างหน้านี้ก็งานขอครับ งานขอ เขาขอปรับเกรดไปอีกหน่อยครับ ก็ จัดไปไม่ใช่ปัญหา ก็จะดึงไหล่ข้างให้เป็นแนวก่อนครับ ดึงไหล่ข้างขึ้นมาตี ตีขึ้นมาข้างบน ให้เป็นแนวก่อน แล้วก็จะให้รถบดเหยียบก่อนแล้วครับแล้วก็ตีกลับไปคืน ตรงนี้ก็ปรับเกรดถนนดินเสร็จก็เป็น ผิวจราจรหินคลุกครับ ลายจรหินคลุกห้าเมตร คันแคทคันนี้ก็จะคันเร่งก็จะค้างครับ <laughs> ไม่ต้องเหยียบคันเร่งไปเลยครับ นี่ครับ ไปเลยไม่ต้องเหยียบคันเร่ง คัน หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ก็จะเอธรรมชาติครับ ถ้าคันประจำหลังเกเดอร์เจ้า หนึ่งร้อยสี่สิบ เอช ก็จะมี ปรับอากาศ ความเย็น คันนี้ก็เอธรรมชาติ อากาศ แบบนี้ก็จะร้อนหน่อยครับ ช่วง เข้า ฤดูร้อน แรงครับคันนี้แรง <laughs> รถแรงในตำนานครับ แต่ทุกวันนี้ก็ยังแรงเหมือนเดิม หรั่งเกเดอร์ก็ขับคันนี้แหละครับเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้ว แล้วก็หรั่งเกเดอร์ก็ไป ขับแมคโครแถว ภาคตะวันออก กลับมาก็ มาขับเจ้า หนึ่งร้อยสี่สิบ เฮดครับ คันนี้ก็ ตอนแรกก็จานดำ แล้วก็ปารง คนต่อไปไม่รู้ใคร <laughs> น่าจะเป็น หรั่งเกเดอร์ครับ <laughs> เหมาคนเดียวไปเลย สองคัน หรั่งเกรดเดอร์ก็จะหาโอกาสไปซื้อตัวติดกระจกมาอยู่ครับ ถือแบบนี้นานๆก็จะล้าแขนเหมือนกัน <laughs> จะเมื่อยมืออยู่ครับ <laughs> เอาครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ